วันนี้แผนการอัปเดตใหม่ล่าสุดวันที่ หก เดือนกันยายน วันที่ หก กันยายนใหม่ล่าสุดของ Shopgenix นะคะ รายได้เราจะมีหลายทาง รายได้เราจะมีสองทางนะคะ ทางแรกคือช็อปผ่านแอป ผ่านแอป แอปใหญ่ก็ใช้คำว่านี้ อันนี้แล้วกันนะคะ อย่างเช่น Shopee Lazada Big C King Power Adidas Adidas ตัวหนังสือแพทย์นะคะ สวยนิดนึง อ่ะ ทีนี้ค่ะ รายได้ อันเนี้ยช็อปผ่านแอปใหญ่ อันที่สองรายได้ของเราคือช็อปผ่านแอป Shopgenix รายได้เราจะมีสองทางแบบนี้ โอเค ก็จะมาพูดถึงรายได้ข้อนี้ก่อนนะคะ การช็อปผ่านแอป ช็อปผ่านแอปรายได้ของตำแหน่งเราจะมีอยู่สี่ตำแหน่งด้วยกัน สี่ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งค่ะคือ User เขาจะเปลี่ยนคำใช้แล้วนะคะทุกคน คุณต้องเปลี่ยนคำใช้นะคะ เดี๋ยวงงนะ อันแรกเนี่ยคือ User ค่ะ ตำแหน่งแรกเราจะเรียกว่า User โหลดแอปเฉยๆ จะเป็น User นะคะ User จะเรียกว่าลูกค้า ลูกค้าในที่นี้คือถ้าช็อปผ่าน Shopgenix ค่ะ จะได้ราคาเต็มของลูกค้าเลย จะไม่ได้ส่วนลด แต่ถ้าช็อปผ่านนี่ ช็อปผ่านแอปใหญ่ค่ะ ถ้าช็อปผ่านแอปใหญ่จะได้ cashback หรือว่าเงินคืนนะคะ อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคืน โอเค ช็อปผ่านแอปใหญ่จะได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคืน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคืนคืออะไร คือแบบนี้ค่ะ นี่คือ Shopee โอเค Shopee Lazada ทุกแอปที่อยู่ใน Shopgenix เขาจะดีลกับ Shop ShopGen ว่า เขาจะดีลกับนักธุรกิจ หรือจะดีลกับแอปพลิเคชัน Shopgenix ว่า you ถ้า you มีลูกค้าซื้อผ่าน Shopgenix แล้วเข้า Shopee Lazada หรือว่าเข้าแอปใหญ่ต่างๆ ในราคา หนึ่งพัน บาท Shopee Lazada หรือแอปใหญ่ต่างๆ จะคืนค่าคอมมิชชั่นให้กับ Shopgenix นะ สมมุติว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท สมมุติว่า พันหนึ่งคืน หนึ่งร้อย บาท Shopgenix ก็จะบอกว่าโอเค สี่ตำแหน่งคุณเป็นตำแหน่งไหน เราจะเอาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมาคืนคุณ ถ้าคุณเป็น user เราก็จะคืนคุณหนึ่งร้อยเราจะคืนคุณทันทีสี่สิบบาท แบบนี้ ไม่ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินจ่าย แต่เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินคืนที่ ช็อปแอปแอปพลิเคชันต่างๆ ตกลงกับ Shopgenix ว่าจะจ่ายเท่าไหร่ในมูลค่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่ละแอปเขาก็จะบอกว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ถึง หกเปอร์เซ็นต์ สูงสุด จ่ายต่ำสุดเท่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดสองสอง ถึง หกเปอร์เซ็นต์ จ่ายที่สูงที่สุดแบบนี้ แล้วบางคนมีคำถามว่า แล้วแต่ละแอปจ่าย แต่ละหมวดหมู่จ่ายให้เราหมวดหมู่ละกี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์ แกจะบอกว่า เนื่องจากว่าเราดีลกับแอปพลิเคชันใหญ่ชั้นนำในประเทศ เราเพิ่งเริ่ม โอเค เครดิต Shopgenix อะยังไม่ได้แบบเยอะมาก เพราะเราเพิ่งเริ่ม แต่แอปใหญ่ๆเขามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็เลยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงค่าคอมมิชชั่นต่างๆ จะไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า จะไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า เวลาคุณจะซื้อหรือคุณจะแนะนำทีมงาน คุณก็ต้องบอกเขาก่อนว่านี่ มันจะมีให้เห็นหน้าแรกเห็นไหมคะ นี่คือรายละเอียดหน้าแรกในการช้อปปิ้งแอปต่างๆ รายละเอียดหน้าแรกในการช้อปปิ้งต่างๆ เขาก็ Lazada จะบอกว่าต่ำสุดคืนที่ ศูนย์จุดสองสอง สูงสุดคืนที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตีเป็น หนึ่งร้อย บาท คืนให้นักธุรกิจ คืนให้ user สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบ บาท ประมาณนี้ เคลียร์ไหมคะทุกคน เคลียร์ป่ะคะ ไม่ใช่จ่ายพันหนึ่งคืน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะ จ่ายพันหนึ่งคืน สี่ร้อย แบบนี้ไม่ใช่นะคะกำหนดระยะเวลาต้องอ่านของแต่ละแอป อย่างเช่น Lazada บอกว่า เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สั่งซื้อสินค้า Point จะแสดงอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังจากการสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์ โอเค โอเคไหมคะ ของ Shopee ก็จะบอกว่าต่ำสุด ศูนย์จุดสามหก สูงสุด หกจุดหนึ่งหก หมวดไหนไม่รู้ หมวดไหนไม่รู้ คะแนนสูงสุดจะคืน สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งสินค้า สมมุติว่าซื้อสินค้าใน Shopee ซื้อ ห้าหมื่น ละกันค่ะ เขาก็จะคืนที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สูงสุดคืนได้เท่านี้ต่อบิล แบบนี้ ฉะนั้นอันนี้คุณต้องเข้าใจคำว่าเงินคืน เข้าใจว่าเงินคืนที่เราจะได้นะคะ แบบนี้ อ่ะ โอเค ลบนะ แต่คุณเอ๋ย คุณเอ๋ย คุณเอ๋ย โหลดแอป Shopgenix ฟรี โหลดแอป Shopgenix ฟรี เป็น User เฉยๆ ซื้อของจากที่ซื้ออยู่แล้ว แค่เปลี่ยนมาจิ้มผ่าน Shopgenix แล้วได้เงินคืน แบบนี้ดีกับ User ไหมคะ ดีกับ User คุณไหมคะ User ไม่ต้องอัพเอกสารแล้วได้เงินคืน แล้วจะไปคืนที่ไหน เขาไม่อัพเอกสารแต่เขาจะสะสมเงินคืนในนี้ ถ้าเขาอยากเอาตังค์ออกอ่ะ เขาก็ค่อยไปอัพเอกสาร แล้วเดี๋ยวเงินจะคืนเข้ากระเป๋าเขาเองนะคะ ก็สะสมไปก่อน แล้วเงินถอนได้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสำหรับ User และก็กำหนดตามระยะเวลาของสินค้ากับของแอปพลิเคชันนั้นๆ User โหลดฟรี ได้เงินคืนจากการช้อปปิ้ง ได้เงินคืนจากการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิต คิดว่าชวน User โหลดแอปพลิเคชัน Shopgenix ง่ายหรือยาก ยากหรือง่าย ยากหรือง่ายคะทุกคน ชวนเขาโหลดแล้วเขาแบบโหลดฟรีก็ได้ได้ตังค์คืนเหมือนกันน่ะ ง่ายง่ายไหมแต่ว่าง่ายมากเลยนะ